สวัสดีค่ะ วันนี้เราอยู่ที่หอวิเชียรเทวดำรงนะคะ เป็นที่เก็บแผ่นป้ายของตระกูล ณ สงขลานะคะ เขาเรียกว่าสวนตูล เดี๋ยวจะพาไปชมนะคะ หอวิเชียร นี่ค่ะ หอวิเชียร เทวดำรง นี่นะคะ บริเวณด้านในจะเป็นแบบนี้นะคะ สวนตูลตรงนี้ที่ดินตรงนี้รัชกาลที่ 5 ราชทาน ให้นะคะ ทางด้านนี้ก็จะเป็นน้ำตกนะคะ น้ำตกสวนตูลค่ะ ด้านโน้นนะคะ น้ำจะไหลมาจากภูเขาแล้วก็ตรงนี้จะเป็นแนวเรียบแล้วก็ตรงโน้นจะเป็นเขาเป็นน้ำตกลงไปอีกเดี๋ยวจะพาไปชม หอวิเชียรเทวดำรง เป็นที่ประดิษฐานแผ่นป้ายบูชาของตระกูล ณ สงขลานะคะ และแผ่นศิลาจารึกสวนตูล ลักษณะเป็นอาคารก่ออิฐ ถือปูนแบบสถาปกรรมแบบตะวันตก แผนผังรูปสี่เหลี่ยมผืนผ้า ขนาดกว้างประมาณ 6 เมตร ยาวประมาณ 10 เมตร อาคารหันหน้าไปทางทิศตะวันออกเฉียงเหนือ โดยมีทางเข้า3ทาง ที่ทำเป็นช่องประตูทางโค้ง ปรากฏซากแนวกำแพงก่ออิฐล้อมรอบ ด้านหน้าด้านข้างของอาคาร และมีบันไดก่ออิฐอยู่ด้านหน้านะคะ นี่นะคะ บันไดก่ออิฐอยู่ด้านหน้าทางนี้เลยค่ะศิลาจารึกสวนตูลระบุว่า พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว หรือรัชกาลที่ 5 นะคะ พระราชทานที่ดินบริเวณสวนตูลแห่งนี้นะคะ ให้แก่พระยาวิเชียร คีรี เพื่อทำเป็นสุสานของตระกูลณสงขลานะคะ บริเวณด้านข้างรอบๆสวนตูลตรงนี้นะคะ จะเป็นน้ำตกสวนตูลเดี๋ยวจะไปชมกันค่ะ ด้านนู้นเลยค่ะ นี่นะคะน้ำตกสวนตูลค่ะ วันนี้น้ำจะขุ่นๆหน่อยนะคะ เพราะว่าฝนตก ร่มรื่นเป็นสถานที่ท่องเที่ยวแห่งหนึ่งได้เหมือนกันนะคะ สำหรับคลิปนี้นะคะ ที่เจ๊กล้วยพามาเที่ยวโบราณสถานหอวิเชียรนะคะ เพื่อนๆก็สามารถมาเที่ยวกันได้นะคะ เป็นที่ พักผ่อนหย่อนใจได้นะคะ เพราะว่าข้างๆก็จะมีน้ำตกนะคะ มาเที่ยวกันได้นะคะ หอวิเชียรสวนตูลจังหวัดสงขลานะคะ สวัสดีค่ะ